รายได้เท่านี้ไม่ควรมีหนี้เกินเท่าไหร่ จุด ถึงการมีหนี้จะไม่ใช่เรื่องแย่เสมอ ดูเพิ่มเติม รายได้เท่านี้ไม่ควรมีหนี้เกินเท่าไหร่ จุด ถึงการมีหนี้จะไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป แต่การก่อหนี้เกินตัวก็ยังเป็นหนึ่งในปัญหาที่เราควรต้องระวัง ซึ่งพอบอกแบบนี้หลายคงจะมีคำถามตามมาว่า จุด แล้วเราควรมีหนี้เท่าไหร่ละถึงจะไม่หนักเกินไป จุด วันนี้เราเลยจะมาพูดถึงวิธีคำนวณยอดหนี้ที่เหมาะสมแบบง่ายๆเพื่อที่ทุกคนจะได้ใช้สำรวจตัวเองกันครับ จุด ปกติแล้วยอดหนี้ต่อเดือนของแต่ละคนจะไม่ควรเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน จุด ดังนั้นเราจึงสามารถคำนวณหายอดหนี้สูงสุดได้ ด้วยการใช้รายได้ของเรามาคิดโดยสูตรคำนวณคือ จุด หนี้สินต่อเดือนเท่ากับรายได้รวมต่อเดือน x ศูนย์จุดสี่ จุด เช่นเรามีรายได้รวม สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนให้เอา สองหมื่นห้าพัน x ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ หนึ่งหมื่น จุด ดังนั้นยอดหนี้ต่อเดือนที่เหมาะสมคือไม่ควรเกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนั่นเอง จุด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวางแผนการเงิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมการเงิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใด ขีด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  เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพราะการเงินเป็นเรื่องของทุกคน พวกเรากลุ่มคนที่รักเรื่องราวของการเงินการลงทุนเป็นชีวิตจิตใจ จึงก่อตั้งเพจไดม ได ขึ้น ไดม แปลว่าเหรียญสิบเซนต์ ประมาณสามบาท สื่อถึงความตั้งใจของเราที่จะทำให้การเงินการลงทุนเป็นเรื่องที่คุณเข้าถึงได้ เข้าใจง่ายและนำไปประยุกต์ใช้ต่อได้จริงเหมือนกับเงินหนึ่งใดที่ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ หากทุกคนมีความรู้ทางการเงินที่แข็งแรง สังคมของเราก็จะดีขึ้นตามไปด้วย